เป็นสิจะถูกโอ้พี่น้องถูกไหมอุ้ย ตกใจเอิญ สวัสดีค่ะ มันนี่เอิญพาพี่น้องมาอัน ยามไอ้โง่เด้อจ้ะตอนเช้าเนาะจ้ะ พอเมื่อวานเอิญมายกยอดอันค่ำๆแล้วเนาะเอิญก็เลยใส่ไอ้โง่ไว้นำเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอิญในเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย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 อย่า <laughs> เมาหัวเด้อ พายางไปเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ หอยบาลิตรงกันหลายเด้อจ้ะอยู่นี่อืมเนี่ยเพิ่นจะอยู่ต้นกลมกำนี่ละจ้ะ เดี๋ยวจักมือเอิญสิพาพี่น้องมาอัน มาเก็บเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมืดมืดแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ในป่าเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆแล้วจ้ะ เออก็บ่แน่ใจว่าสิถูกบ่ถูกบ่เคยใส่อันจังสิจะถูกโอ้พี่น้องถูกไหมอุ้ย ตกใจเอิญ โอ้ถูกตัวเนี่ย ปากกระแยง ปลาบู โอ้ถูกจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวก่อน เอิญไปยกทั้งนั้นมาก่อนเนาะจ้ะ นี่แม่จ้ะพี่น้องหอยวันลิตรง หลายจ้ะเพิ่นอยู่ต้นกงกามนี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเก็บจ้ะ กิโลแพงแล้วจ้ะสิบหกลิงเนาะ หน่วยหน่วยหน่อยนะถ้าหน่วยใหญ่นี่แพงขึ้นอีกจ้ะ โอ้ย โอ้ โอ้ ถูกไหมจ๊ะพี่น้องจ๊ะ โอ้ย ตกน้ำซะว่าเอิญ ไปยากจ้ะพี่น้องจ๊ะ <laughs> โอ้ย โอ้ยตายเอิญ <laughs> กัดสิยงยงแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เออ อู้ ปลาปากกระเป๋าตัวเบลอเธอ เออไปหนังก่อนเนาะ เดี๋ยวเอิ้นลากขึ้นทั้งนั้นจ้ะ ถูกหลายจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ย ติดอย่างเนาะพอคุณ เอาขึ้นมาก่อนเนาะจ้ะ เอิ้นเอาปลาร้าใส่ใส่บ่หลายเนาะเดี๋ยวอัน มื้อแลงก่อนเอิ้นจะมาใส่อันปลาร้าหลายๆกับอัน อิหยังก็ โอ้ยเบิ่งปลากระแยงติดเนี่ยจ้ะ โอ้เพิ่งเพิ่นหมุนเนี่ย เดี๋ยว จะพาพี่น้องเทเนาะจ้ะ อุ้ย ลมแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะหอยบาลิตงหลายหลายอยู่นี่ อัน ยังก็กระปูกัดแม่จ้ะพี่น้อง มันปลากระแยงกับปลาบูเด้อจ้ะ ฝนก็สิตกล่ะ ติดปลากระแยงวัน ดู ฝนสิตกไหมพี่น้อง ปลากระแยงเพิ่นติดไหม ติดคักได้จ้ะพี่น้องจ้ะ มันมีเขาเนาะ หลายอ่ะพี่น้องจ้ะ ปลาสวยๆ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะปลาทั้งเบิดเนาะงามเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบักหอยบาเล่ตรงเนี่ยจ้ะพี่น้อง เออ นะ อย่าเมาหัวเด้อ <laughs> เออ เอิ้นก็ได้พาพี่น้องเฮ็ดหยังบุ เพิ่นเห็นเพิ่นหลายไหม เพิ่นอยู่จังซี่ล่ะจ้ะ กับอันขึ้นต้นนี่ยังก็อันต้นกงกามแม่จ้ะพี่น้องพี่นะกินแซ่บเด้อจ้ะ แถวบ้านเอิญในหอยตัวใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้ก็คือปลาหอยบาลิตงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะปลากงกลางเนาะที่พี่น้องเพิ่นบอกเอิญมาว่า เนี่ยบ่อืดจ้ะพี่น้องจ้ะหอยบาลิตงเนาะเดี๋ยววันหลังเอิญจะพามาเก็บเนาะจ้ะ เอาผักกระถินหน่อยไปกินกับป่นจ้ะพี่น้องจ้ะ หลายคักจ้ะ เอิ้นว่าจะป่นปลากินเนาะจ้ะมื้อนี้ พูนอยู่ทางเทิงพูน งามแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บผักข้างทางไปกับป่นปลา นี่จ้ะพี่น้องจ้ะปลาเอิญนะจ้ะได้หลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาบูมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ <laughs> เป็นปลาบูปลาไก่แยงเนาะ แล้วก็อันก็เก็บผักมานำเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะ ผักกระถินกับใบมะม่วงหิมพานต์เนาะเออว่าจะป่นปลากินจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะเอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิญมาตลอดนะจ้า สวัสดีค่ะ